เอาละเดี๋ยวมาดูภาพรวมวันนี้สักนิดหนึ่งฮะดูแล้ว indicator ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยดูแล้วจะไม่มีให้จับทิศจับทางกันเท่าไหร่แต่ว่าทิศทางวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่คุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดนะครับสวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับผมครับ
ครับแม่ดูวันนี้เนี่ยมีที่ญี่ปุ่นเปิดเขาก็ค่อนข้างจะแรงนะครับแต่ใกล้ๆบ้านเรามีแค่ฟิลิปปินส์ที่บวกมาเหมือนกันนะบ้านเราจะยังไงดีฮะเมื่อวานดูแล้วมูลค่าการซื้อขายดูจะเหี่ยวแห้งไปเยอะเลยครับ
ครับ ฮะ ผมว่าการรับของในต่างประเทศทั้งหมดที่รองรับกับการที่ข่าวด้านการ เปิดประเทศของจีนเนี่ย
ครับ
นะฮะมองในทิศทางที่ระบบเศรษฐกิจทั้งหมดค่อนข้างที่จะดี รวมไปจนถึง product ของตัวน้ำมัน
อือหือ
ที่มีลักษณะการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเขากำลังมองว่าปริมาณการใช้น้ำมันมากขึ้น
ครับ
เศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นเพราะนั้นผมคิดว่าในแง่ของบริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นใจการมองในทิศทางที่ค่อนข้างจะเป็นบวกนะฮะในแง่ของตัวตลาดนะครับเพราะนั้นเนี่ยกลุ่มอุตสาหกรรมที่ดูมันน่าที่จะได้รับผลพวง
อืม ครับ
ในกลุ่มของบ้านเราเนี่ยที่ค่อนข้างดีเนี่ยแจ่มใสเนี่ย
อือหือ
นะครับน่าจะเป็นในกลุ่มของพาณิชย์ในกลุ่มของนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับที่ชาวจีนจะเข้ามาอย่างไรก็ตามเนี่ยทาง SET Index เนี่ยทาง ASL มองจุดรับที่สำคัญของ SET Index เนี่ย1670 ตัวต้านยังเป็น
อืม
1,700 อยู่และถ้าอย่างที่กลับเรียนถ้ายังยืนถ้าสามารถทะลุผ่านระดับ
ครับ
1,700 ขึ้นไปได้เนี่ยนะฮะจะแข็งแรง
ครับ อืม
มากกว่านี้นะครับแล้วยิ่งถ้าทะลุผ่านไปเล่นที่ระดับ 1720 ได้ยิ่งดีนะอย่างไรก็ตามมีข้อน่าวิตกกังวลอันหนึ่งก็คือเดี๋ยวกนง.จะคุยเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะ
อือหือ ครับ
ลองดูที่ว่า 1,670 ในดัชนีบ้านเราเนี่ย
อือหือ
ซึ่งปิดไปอยู่ที่ 1688485 เนี่ยอีก 15 จุดเนี่ยจะลงทะลุไหมถ้าทะลุนั่นหมายถึงว่า
ครับ อือหือ
มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วที่ทำให้นักลงทุนวิตกกังวลอาจจะเป็นเรื่องของการที่จะเก็บดอกเบี้ย
ครับ อืม
การซื้อขายเดือนเมษาหรือเปล่าที่เป็นระยะสั้นที่เข้ามา
อืมอ๋อ อ่าครับ
ตัวหุ้นครับ
ครับ
KBank ทาง ASL มองถึง KBank จุดรับที่สำคัญ KBank เนี่ยขณะนี้ที่ระดับราคา140 บาทเป็นจุดรับที่สำคัญ KBank
ครับ
จุดต้านตัวบนเนี่ยอยู่ที่ระดับ150 บาท
อืม
148 บาท150 บาทเป็นจุดต้านนะครับอมตะครับ
ครับ
เป็นลักษณะของการ reverse กลับของตัวราคาหุ้นนะครับเป็นลักษณะของการ reverse กลับแนวต้านที่สำคัญอยู่ระดับ21 บาท 10 สตางค์กับ21 บาท 50 สตางค์ในตัวอมตะนะครับจะหาจุดรับเอาบริเวณนี้ฮะที่ระดับ20
อือหือ
บาท 40 20 บาท 30 20 บาทเนี่ยเป็นจุดรับได้ละอมตะ
อือหือ ครับ
CRC ครับ
อือหือ
หลังจากที่ขึ้นไปทดสอบระดับ49 บาทข้างบนแล้วมีลักษณะอ่อนตัวลงมาขณะนี้มายืนราคาที่ระดับ43 บาท42 บาท43 บาทเป็นจุดรับครับแนวต้านรองรับกับการเปิดบ้านเปิดเมืองเนี่ย45
อือหือ
บาท47 บาทยังเป็นแนวต้านอยู่ CPO ครับ
ครับ
ในแง่ของตัว ASL มอง CPO นั้นจะทะลุแนวต้านขึ้นไปได้นะครับที่ระดับ
ครับ
67 บาท 50 สตางค์เนี่ยสามารถเป็นจุดรับที่สำคัญ จุดต้านที่ระดับ 71 บาทนะครับยังเป็นจุดต้านที่ยังเป็นจุดต้านที่ต้องคอยระมัดระวังอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ อืม
นะครับในแง่ของตัว CPO และตัวสุดท้ายนั้นเป็นตัวของบ้านปูครับ
ครับ
การ turnaround กลับในบ้านปูที่ระดับจุดรับที่ระดับ 12 บาท 10 สตางค์น่าสนใจสำหรับการลงทุน 12 บาท 10 สตางค์ 2 บาท 50 สตางค์แนวต้านระดับ 13 บาทครับก็เป็นหุ้น
อืม
5 ตัวนั้นเด่นที่ตัว
ครับ
CPO เด่นที่ตัว
อืม
CRC และเด่นที่ตัวอมตะครับผมนะ 3ตัวนั้นเด่นน่าจะซื้อเพื่อรองรับกับการที่วันที่
อืม
6 จะมีการเปิดบ้านเปิดเมืองของจีนอย่างเต็มรูปแบบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เริ่มเก็บสะสม
ครับ อืม อื ม ครับ
มีหุ้นอีกตัวหนึ่งเป็นหุ้นแมคโคร
ครับ
มาไกลแล้วนะฮะแต่ก็โอเคนะฮะยังคงไปอย่างต่อเนื่องผมว่าแมคโครเป็น
อือฮึ
ลักษณะของความแข็งแรงระดับ 40 บาท
ครับ
41 บาทน่าสนใจฮะ
อืม
45 บาทเป็นเป้าหมายเป็นไฮเดิมในระดับวีคในตั้งนานแล้วนะฮะ
ครับ
ก็มีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นครับผมครับ
ครับผมครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่สุเชษฐ์ครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ